อะไรนะ
แต่ เราเห็น หนึ่งใบใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ครับ
พี่นัทอยากเห็นไหมอะว่าไอ้ต้นจริงๆมันจะใหญ่ขนาดไหน
เออนะ
เออ
ใช่ใช่
คุณอาครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูด้วยกัน
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
อยาก
ดีไหม
ดูเลยด้วยความ Amazing เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มปลูกด้วยกัน
เดี๋ยวไปชมกันครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราทั้ง3คนนะครับก็มาอยู่ที่ฟาร์มว่านหางจระเข้ครับเป็นฟาร์มว่านหางจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมาเลยครับ
ใช่แล้วเป็นแบบออร์แกนิกด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ นี่คือหน้าตาที่ต้นที่แบบว่าเราเห็นแค่ใบเดียวที่โอ้โหมันใหญ่
ใช่ครับ
มากเลยค่ะ
ครับใช่ครับ
เลี้ยงนะถ้าถึงกว่าจะเก็บเกี่ยวได้อะค่ะคุณอา
ประมาณ1 ปีครับ
หนึ่งปีหนึ่งปีก็จะใหญ่
ต้นเล็ ก
แล้วตอนต้นเราเอาพันธุ์มาจากไหนมาจากยังไงครับ มาจากแอฟริกาได้ยังไง
ๆมีคนนำเข้ามาที่เมืองไทยก่อน
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วของเขาเนี่ยจะใช้ลักษณะของการแทงหน่อตรงนั้น
ครับ
อ๋อ
หน่อของเขาจะขึ้น
แล้วเราเอาจากต้นเล็กๆมา
มาจากต้นเล็กๆไปขยาย
ขยายมาเรื่อยๆ
ไม่ช้าก็จะเต็มพื้นที่
โอ้โห
ที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่
ตรงนี้น่าจะ60 กว่าไร่
60 กว่าไร่
60 กว่าไร่โอ้โหใหญ่
อื
มากนะฮะ
ม
ยังมีอีกเป็นแปลงอย่างเงี้ยหลายแปลง
แล้วก็ไม่ได้มี หลายแปลง
ครับผม
คุณอาคะแล้วทำไมถึงมีแนวความคิดในการทำออร์แกนิกอะคะมันยากไหมคะ
ตัวนี้ไม่ยากเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ว่านหางจระเข้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงอยู่แล้ว
อ๋อ
อื
โดยธรรมชาติเราเพียงแต่ว่ารดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ย
ม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ
อื ม
ครับ
นะครับ
แล้วอย่างนี้
อย่างนี้ถ้าคนทั่วไปเนี่ยอยากจะปลูกบ้าง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อเอาไปใช้ในบ้านตัวเอง ได้ไหมถ้าพันธุ์แบบ
ได้
ปลูกได้
ได้เหมือนกัน
ปลูกได้เหมือนกัน
ยากไหมคะ
น แต่ต้องรดน้ำดูแลเขาดีๆหน่อยนึง
อ๋อ
เขาชอบแสงแดดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ ในร่ม
อ่าฮะ
ก็จะไม่ค่อยโต
อากาศประมาณไหนหนาวหนาว หรือว่าร้อนร้อนนะ
ร้อนร้อนอย่างเงี้ย
ร้อนร้อนร้อนชื้นประเทศไทยเนี่ย
ต้องร้อน
ร้อนชื้นแบบบ้าน
ได้ หมด
อืม
เรา
ใกล้ๆ
สำคัญอย่างเดียวต้องมีน้ำลดให้เขาตลอดปี
อ่า
ไม่งั้นเขาจะไม่โต
อ๋อถ้าแบบแรงๆนี่ไม่ได
ไม่โตเลย
้เลย อื
ค่ะใช่ครับ
ม
ก่อนที่เราจะเอาไปทำแปรรูป เราต้องส่งไปตรวจเช็คที่ไหนไหมฮะ
อ๋อเราส่งที่กรมวิชาการเกษตร
พันธุ์นี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
ให้เขา
อ๋อ
ทำใบ cer ออกมา
อ่าฮะ
ใบ cer
เจอว่า
ว่าเป็นสายพันธุ์บาร์บาเดนซิส
อ่าฮะ
อืม
แล้วว่า เพราะสายพันธุ์บาบาเนซิสเนี่ยจะมีสารอาหารที่ครบถ้วน
ก็จะนำไป ครับใช่ครับ
เป็นมาตรฐานที่ ว่านหางจระเข้ ควรจะมีถูกไหมฮะ
ค่ะ
กี่ปีครับที่คุณอา จะสามารถ มีที่ขนาดนี้ปลูกขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็รู้เรื่อง พันธุ์ของว่านหางจระเข้ขนาดนี้ได้
ก็ศึกษามาเรื่อยๆเนาะ
อ่า
จากจุดเริ่มต้นที่เราไม่รู้อะไรเลย
อืม
อ่า
ค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้มัน
ครับ
อืม
แล้วก็ค่อย ชักชวนเพื่อนฝูง แล้วก็เกษตรกร
อ่า
ที่เรารู้จักกัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่อยๆปลูกขึ้นมาเป็น contract farming อย่างนั้น
อ๋อ มีเยอะไหมคะ
ครับ
ที่แบบว่า
ที่เป็น contact กันนะ
ค่ะ
รวมๆกันก็น่าจะเกือบพันไร่
อ๋อ
โอ้
ว่านหางจระเข้
เยอะมาก
พันไร่
อื
นะครับ
ม สุดยอดมาก
แล้วก็ ส่งออกนอกครับดีครับ
ครับ
ได้ตังค์ของคนไทยด้วย
ใช่ เห็นอวบๆใหญ่ๆขนาดนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะพาไปดูเกี่ยวกับเรื่องของลายการผลิตค่ะว่า เราจะไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างและสามารถดื่มทานได้อย่างไรนะคะเนี่ยเนื้อมันจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ครับ ช่วงหน้าไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วย ยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 0850005111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ nutral วีเครื่องดื่มว่านหางจระเข้เข้มข้นเพื่อสุขภาพ ช่วงที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูฟาร์มว่านหางจระเข้ออร์แกนิกของคุณเดโชมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูโรงงานแปรรูปว่านหางจระเข้เพื่อดูการแปรรูปว่ามีกรรมวิธีอย่างไรบ้าง และไอ้ต้นอวบๆแบบนี้นะคะ เนื้อว่านข้างในจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ที่เห็นนี่คืออะไรคะ
ก็ เขาตัด
นา
ว่านหางจระเข้ใส่รถบรรทุกมานะครับแล้วเขาก็
ค่ะ
เอามาส่งตอนเช้าๆเราก็มาทำเริ่มแปรรูปและในขั้นตอนแรกก็คือเรามาล้างแช่น้ำก่อนเพื่อ
ครับ อ่า
ค่ะ
ขจัดสิ่งสกปรกที่ติดมากับใบว่านหางจระเข้
ค่ะ อ๋อ
อ่า
หลังจากที่โปรเซสแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้เวลา หลังจากที่ปอกเนี่ยไม่เกิน4 ชั่วโมงในการแปรรูป
ทำไมถึงต้องไม่เกิน4 ชั่วโมงคะมันมีผล
เพราะว่าว่านหางจระเข้จะสูญเสีย สารอาหารคุณค่าไป
คุณค่า พอเสร็จจาก ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราจะไปไหนคะ
น้ำตรงนี้
หลังจากล้างก็เข้าห้องปอกตรงนู้น
ต้องปอก
เข้าห้อง ปลอก
ห้องนั้นเป็นห้องปอกว่าน
อุ้ย มันใหญ่ขนาดนี้จะปลอก
นั่นน่ะสิครับ
ได้เหรอคะ
อันนี้ยังถือว่าเล็กนะครับเนี่ย
พี่นัท อันนี้ถือว่าเล็กเหรอคะ
ครับ
ยังเล็กอีกเหรอฮะ
ถ้าใหญ่กว่านี้ใบหนึ่งประมาณ2 กิโล
2 กิโล
นี่ช่วงหลังฤดูแล้ว อะไรประมาณนี้
อันนี้ก็ประมาณกิโล
ประมาณไม่ถึงกิโล
ไม่ถึงกิโล
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกัน
ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ไป
ต้องเปลี่ยนชุดไหมฮะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกราวเข้าไปในห้องผลิต
โอเค
นะครับ
งั้นข้ามไปค่ะ
เชิญครับ
คุณอาคะหลังจากที่เรา ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนหนึ่งนี่เรานำสายพานเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้ว
ก็จะส่งสายพานเข้ามาให้แต่ละคน ได้สามารถหยิบว่านมาปอก
อ๋อ
ที่โต๊ะของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ
เห็นแต่ละคนนี่แบบคล่องแคล่วมากนี่แบบ หนูไม่สามารถจะทำได้เนี่ยสิ
ครับ ตรงนี้เขาปอกกันได้ ชั่วโมงละ100 กิโลนะครับ ชั่วโมงละ
ชั่วโมงละ100 กิโล
100 กิโล
ค่ะ
ครับ
ต่อคนเหรอคะ
ต่อ คน
ก็คือหนึ่งชิ้นก็ประมาณ1
ไวมาก
กิโล
ใช่
100 ชิ้น
100 ชิ้น
ต่อ 1 ชั่วโมง
โอ้โห สุดยอด
ก็จริงนะเพราะว่านี่แป๊บเดียวเอง
ครับ
มันมียางอยู่ ยางนี่เป็นอันตรายไหมครับ
ยางใสๆนี่ไม่เป็นอันตรายที่อันตรายก็คือยางสีเหลือง
ครับ อ๋อยางสีเหลือง
ที่อยู่ในว่านเนี่ยฮะที่อยู่ใน
อ๋อ
อ๋
เห็นเหลืองที่อยู่ใต้ผิวว่านเนี่ยฮะ
อที่ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่นี่จะ เป็นเขาเรียกว่ายาดำ
ยาดา
ที่เรารู้จักกันว่าเป็นยาดำ
มันก็ต้องติดอยู่บ้างนะผมว่ามันก็
ก็จะมีอยู่บ้างแต่ว่าเราจะไปขจัดในอีก
บ้าง
ขั้นตอนหนึ่ง
อ๋อโอเค
ขั้นตอน
การขจัดด้วยใช่ไหมครับ
อีกขั้นตอน ครับ
ก็คือจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ปอกแล้วเอาไปใช้ได้เลย
ใช่
ไม่ได้ครับ
มันต้องมีวิธี
ใช่ ดูฝีมือน้องมีครับ1 นาที ได้ไม่ถึง1 นาทีครับ เดี๋ยวพี่ก็ทำต่อแล้วกัน ถ้าจะไม่รุ่งนะตรงนี้ที่นี้
ใช่ ไม่รู้เลยค่ะ
ครับ
โอเคเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ไป next step next step
คุณอาคะ ที่สายพานมานี่คือเมื่อกี้นี้ที่เราตัด กันใช่ไหมคะ
ใช ครับที่ปอกเสร็จแล้วก็จะส่งมาที่ถังพัก
ค่ะ
ครับ จากถังพักตรงนี้ก็จะไปส่วนของการตัดแต่ง
ค่ะ
เก็บรายละเอียดในส่วนที่ปอกไม่เกลี้ยงหรือมีจุด ดำๆเล็กๆอะไรอยู่ในเนื้อว่าน
สิ่งสกปรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ เขาจะมา เกี่ยเอา ในใบที่ มีเศษสิ่ง ดำๆเล็กๆที่ปอกไม่เกลี้ยง
ค่ะ
ทำการตัดแต่งออก
พวกสิ่งสกปรกอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อจะส่งแผนกต่อไป
ค่ะ แอบเห็นว่ามีเส้นใยเยอะมากๆ
ใช่ครับจะมีเส้นใยในใบว่านเยอะมากมันจะเป็นโครงสร้างที่เก็บแอนทราควิโนนตรงนั้นเหมือนกัน ยาดำนั่นแหละ
แล้วอย่างนี้เราทานเข้าไปอย่างนี้มันเป็นอันตรายไหมคะ
อ๋อเราจะถูกขจัดใน process
ต่อไป
ที่มีการผลิตต่อไป
นะคะนี่เขาทำอะไรคะ
เขาจะตัดเป็นลูกเต๋าครับตัวนี้เพื่อย่อยชิ้นให้เล็กลง
จากใหญ่
จากใหญ่ๆครับ
ๆอ๋อ
เนี่ย
อุ้ย
ออกมาเป็นชิ้นเล็กเลย
สับ ทีเดียว
หมดเลย เป็นลูกเต๋าเลย
เริ่มน่ากินแล้ว เหมือนวุ้นมะพร้าว
แบบนี้เลย
แบบนี้
ครับ
ชิมกินได้หรือยังครับ
กินได้แล้ว
ขั้นตอนนี้กินได้แล้ว
ถ้ากินสดก็กินได้เลย
สะอาด
สะอาดไม่ขมละตอนนี้
เดี๋ยวผมขอลองชิมสักชิ้นได้ไหมครับพี่ พี่เคยชิมไหมครับ
มันทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
โอเค
ใหญ่ไปไหม
ลองทานดูครับ
มันวุ้นมะพร้าวเลยพี่นะ เอาไปทั้งคำเลย ทั้งคำ
เป็นว่า
ขมไหม ไม่ขม
ลื่น
เหมือนวุ้นไง เหมือนเจลาติน
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นบทที่เล็กลง ให้ในไซส์ที่ลูกค้าต้องการ
ทำไมจะต้องบดชิ้นเล็กลงเรื่อยๆด้วยอะคะ
เพื่อให้ เขามาผสมเป็นเครื่องดื่ม เวลาดูดผ่านหลอดเขาจะได้ดูดได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือสิ่งแปลกปลอมแล้ว
ใช่ครับ
เหลือแต่ว่า
ล้วนๆแล้ว แล้วตอนนี้เราก็จะไป
ค่ะ
process พาสเจอร์ไรซ์อีกทีหนึ่ง
พาสเจอร์ไรซ์
ครับ
อืม
เมื่อช่วงต้นรายการนะคะที่เราได้คุยเรื่องประโยชน์ของการดื่มน้ำว่านหางจระเข้ คุณเดโชได้บอกกับเราว่าว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถบำบัดอาการได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ตอนนี้เราจะไปคุยกับคุณนุ่นค่ะซึ่งมีอาการของโรคกระเพาะ แพ้อากาศและก็ปวดหัว เราจะไปพิสูจน์กันค่ะว่าน้ำว่านหางจระเข้เนี่ยจะบำบัดโรคของคุณนุ่นได้จริงหรือเปล่าค่ะ
พี่นุ่นนี่มีอาการอะไรบ้าง เกี่ยวกับสุขภาพ
สุขภาพก็คือ โรคกระเพาะแล้วก็ แพ้อากาศ ปวดหัว
โรคกระเพาะแพ้อากาศปวดหัว แพ้อากาศเนี่ยผมก็เป็นนะ
จ้ะ
คือคันจมูก เช้าเช้านี่แบบว่า มันจะฟึดฟัดฟึดฟัดใช่ไหม
ใช่ คันจมูกแล้วก็คล้ายๆเป็นเสลด
เสลดในคอ
ในคอ
แล้วต่อมา กระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหาร
โรคกระเพาะอาหารนี่เป็นประจำ
เป็นประจำมาท้องอืดจุกมันจะอืดมาก
ก็คืออาหารไม่ย่อยนั่นเอง
แล้ว จะ ไม่ค่อยถ่าย
ไม่ค่อยถ่าย แล้วแก้ไขยังไง โรคภูมิแพ้นี่ที่แก้ได้ไหม
ถึงเวลาก็ต้องไปหาหมอทานยา
ครับ
ตามแพทย์สั่ง ก็
กิน เขาเรียกว่ายาแก้แพ้ใช่ไหม
ใช่
ก่อนนอน แล้วก็หลับ
กินแล้วก็
ไป
หลับไป
สบาย
สบายเลย
อันนี้วิธีแก้แพ้ของพี่
แก้แพ้